สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOBOM นะครับผม หายห่างหายห่างไปนานเลย <laughs> หายห่างไปนานเลย สองวันสามวัน พอดีกลับบ้านแฟนนะครับก็เลยไม่ได้เล่นเกมเลย อืมและวันนี้ผมก็มากับแมป Erangel อีเวนต์นะทุกคน ผมก็ได้ตกคอนเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าไม่ได้เล่นสองวันแต้มขึ้นโคตรไวอะทุกคน แต่ก็ตามไม่ยากนะครับ พยายามตามอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ซีเรียส rank ละ พอดีจะเก็บ kill death ให้ขึ้น สิบสอง นะครับ ซีซั่นนี้ สิบสอง พอละ สิบสอง ก็เยอะแล้วนะผมว่า ยิ่งต้นซีซั่นด้วย ยิ่งเก็บยากเลย เค ดี สิบสอง เนี่ย โอเค เราจะลงฝั่งนี้กัน สวยเลยเพื่อน ให้เพื่อนโดดนะทุกคน พอดีไปวอร์มมาละสองเกม ไม่ได้อัดหน้าจอเลยนะ ยิงอย่างโหด <laughs> แต่เกมนี้ไม่รู้ เกมวอร์ม เกมวอร์มน่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เกมเล่นจริงน่าจะ ไก่ไปเลยก็ได้นะ มา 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 เอ้ย เดี๋ยวผมลงตรงนี้แล้วกันเนาะ ลานโล่งๆ เขามีปืนให้อยู่เนี่ย โอ้โห ไม่ได้เลย ผมเอากระสุนเพื่อนมาทุกคน ต้องเอาไปคืนเขาไหมเนี่ย น่าจะไม่ต้องแล้วมั้ง
โอ้ฝั่งนั้นนัวมากเลย
ข้างหน้าเรา โห ไม่ร่วงเฉยทุกคน
อุ้ยยังรอด
อ้าว
อุ้ย
นัมเบอร์ทูโดน
โอ้เธอ
มันหน่วงอ่ะ
ค้างอยู่หน้าดาวน์โหลดนานไปหน่อย
เรียบร้อยเลย
เก็บของยึกยักยึกยัก เนี่ยพอตายแล้วปิงแค่ยี่สิบสามสิบแต่ไม่ตาย
โอเค
ปิงเจ็ดสิบ
เฮ้ย โดนหัว ไม่นะทุกคน ช่วยด้วย <laughs> โอ้ย เคโดนหัวเฉย
ไปเวทบนดีกว่า
สวยครับ อืม
ว่ามันต้องมี
<coughs> ซ้ำตรงนี้ให้ด้วยนะทุกคน พี่มาซ้ำตรงนี้ให้ผมหน่อยพี่ เห็นไหม ตรงผีกระโดดอะ
ผมฝากสามก่อนผมตั้งค่าแป๊บ
number สาม เออ อนุทิน เรียบร้อย ใครตั้งชื่ออนุทินเนี่ย อุ้ยทำไมลายเครื่องบินเราแย่จัง ผมไปด้วยเบอร์สอง เราจะขี่รถไปอีเวนต์บนไหม
เออมีรถมามีรถมา
จอดไหมครับ หรือผ่าน อ้าว เรียบร้อย โดน เอ็ม สิบหก เพื่อน
มันมันมันขับผ่านมันขับผ่านนะ
โอเคครับ โอเค
แต่อันนี้มันบินลงมามันขับไปทางโน้นละ
ไปเพื่อนไป ไปอีเวนต์บนกัน
น่าจะไปเว้นเหมือนเราแหละ
เราไม่ได้เล่นอีเวนต์ล่าง แล้วก็ไปเล่นอีเวนต์บน
<laughs>
ใช่ไหม
ต้องมีสักอีเวนต์หนึ่งแหละ
เฮ้ยมาแล้ว
เออ เราต้องยึด
เออ
โดนผมแน่เลย
ยึดให้ได้สองอีเวนต์เลย
เฮ้ย
สองคนล่างสองคนบน
ผมน่าจะยึดได้อยู่
โอ้โห ความคิด
โอ้โห
บันไดนี้ดีกว่าว่าบันไดนี้น่าจะไม่มีมั้งตรงนู้นมีรถนะ
เออ
โอเคครับ
เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นมันไม่เห็นเพื่อนสวย
โอเค โอเค โอเค
โอ้โหลูกซองแต่แม่น
อย่างนี้ดีกว่าไม่แม่นกับ
อืมเดี๋ยวไม่กับเพื่อน
อืมเสียไปแล้ว
อุ้ย ผมไม่อยากไปกับเพื่อน ผมอยากเล่นตรงนี้ ไปเลย
เหมือนขึ้นข้างบน
ไปนะ
อืมลงเลย
ไปเลยครับ ไปเลย
บ้านเพื่อนเป็นยาว
เจ็บแล้วไปต่อแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเพื่อนไปต่อ
ตัวหนึ่ง
ยิงไปเลย
มีรถมาฝั่งนู้นขับวนไปทางสุสานเฮ้ยมีร่มโดดใกล้ๆเลย
เอ๋ไม่มีเกาะเอาได้อยู่
ยังไม่เห็นเสียงไม่หลุด
ใช่ หมดแล้ว หมดแล้ว
เสียงหลุดด้านล่างขึ้นชั้นสองไปห้อง
อืม
เวกเตอร์แรงเอาเรื่องอ่ะเนี่ย
ฝั่งนั้นตึงจังวะ
มี skill คอนเวลสามด้วย โคตรดี <coughs> ไหนมีปืนอะไรบ้าง
ไปกันไหมเธออ๋อ
กอซ่าเหรอ
เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วมันอยู่ตรงนี้
โอเคทุกคนผมกำลังออกไป จะไปหาเพื่อนยังไงล่ะทีนี้ อย่างไกลเลย
แต่บักกี้ได้กว่าไวกว่า หมดแล้วอะ
เฮ้ย ข้างหน้าผมมี flare จิ๊กซอว์
อีเวนต์หมดแล้วอีเวนต์ฝั่งนู้นอ่ะ
หมดแล้วครับ หมดแล้ว
เอ้ยเขาเก็บคนเดียวเลยอ่ะเจ็ดแปดตัวเลยนั่นน่ะ
แต่หน้าผมมีจิ๊กซอว์ ไม่ได้เอาลูกซองมาด้วย
สโคมี
ของเรากระตุกมากเลย
ไม่ไม่ใช่สิโอมี
ตก
ใช่ปะอ๋อลืมปรับกราฟิกลงอุ้ยมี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 ตรง
ใช่
ใครเนี่ย
ชุบมี
ตัวดึกๆเนี่ย
ผมยังไม่ได้ตามไปนะ
ระวังนะ
โคตรตึง
นี่ผมไม่ได้เอาลูกโป่งมาเลยอะ
ไม่เธอ
เอามาผิด skill เรียบร้อยเลย โอเค อยากได้ skill heal auto จังเลย
เฮ้ยดาดฟ้า
โอ้ย ใจกล้ามันแม่นจัด อุ้ยมันชุบมันจะเฮ้ย
ว้าว เรียบร้อย
โอ้โหเอ้า
ซ้ำเลย
โดนได้ไงอ่ะ
นะผมมา
นี่มันกดเรียกอะ
นี่มันสามคนเลยนี่ โอ้
ผมลองกดเรียกอะ
สามคนเลย
โดนเฉย
ไม่นะ เรียบร้อย น็อกไฟผมเลย นี่ เอาไปอีกลูกหนึ่ง เผื่อไม่พอ
กดเรียกยังไงอะ
ต้องไปชุบ
เจ็บเน็ตแล้ว นี่ ทำไม ทำไม หมด <laughs> ทำไมไม่มีปุ่ม เอฟ พี พี
แล้วทำไมทำไมเราสองคนไม่เจอแบบนี้อ่ะ
<laughs> ของเราหกสิบเฟรมไม่เห็นจอเลยอ่ะหลบหมดแล้วอ่ะ
อ่า
หลบหมดแล้วสองวิอยู่ดีก็น็อก
ใช่
สครูมีตัวอีกเลยอ่ะ พี่ช่วยผมด้วย
ของน้ำก็เล่นหกสิบนะ
อืม
ต้องต้องหาซื้อมือถือใหม่แล้วแหละ
ผมก็หกสิบผมก็หกสิบอย่าซื้ออย่าซื้อ
อ่า
ผมยังไม่เจอตัวเลย
เฮ้ย
หลบมาสองวีคแล้วอ่ะ
ใช่เหรอ
ยืนนิ่งแล้วแล้วเรียบร้อย
เข้าไป
ใครเนี่ย ข้างๆเนี่ย
อุ้ยไอหัวใจแม่งชอบมา
แต่พูดถึงมันก็เล่นได้อยู่นะ
เล่นได้เนี่ยผมเล่นอยู่
ได้อยู่ถ้าเครื่องดีก็เล่นได้อยู่
อืมแล้วมันอยากลองไปใช้ Android อ่ะ
ดอยดีแสงไม่ดรอป
ใช่ปะ
อืม
<laughs> มี skill ลูกโป่ง
เล่นเกมก็ต้องรุ่น Oppo ปะ
ไม่รู้รุ่นไหนดี
อ้าวตายเลย หมอมีไฟ
อยากซื้อไปใช้
โอ้เวกเตอร์อย่างแรงอ่ะพี่พรึดพรึดเลย
อันนี้ยังเล่นในอันนี้อยู่เลยอะ ยังเล่นในอะไรนะ เอ็กซ์ เอส Max อยู่เลย <laughs> แต่มันก็เล่นได้อยู่ปกติ
เออเล่นได้พี่เล่นได้
เล่นได้
ถ้ามันไม่ค้างอะอย่าเพิ่งเปลี่ยน <laughs> ใช่
ใช่ไหม เขาบอกว่าสิบสามอ่ะดี
สิบสามก็ดีเปิดร้อยยี่สิบได้
สิบสามหน้าโดน ใช่ปะสิบสาม สิบสาม
ต้องเป็น Pro Max
ดีอยู่นะ
ต้องเป็น Pro Max นะครับถึงจะเปิดได้
ใช่สิบสาม Pro Max
อ่าประมาณดีที่สุด
ถ้าสิบสามธรรมดา Pro ก็น่าจะเปิดได้
ของขาดตลาดด้วยนะ
แต่ก็
สาม Pro
เปิดได้ครับเปิดได้สิบสามโปรก็เปิดได้ เออตกใจหมด
ยกเว้นสิบสามแม่งเปิด
ใครเนี่ย
ราคามันก็ไม่ค่อยสูงแล้วนี่
เหลือเหลือหมื่นต้นๆเอง
อืม
อืม
ราคาไม่ค่อยสูงกันจริงแต่มัน
สาม Pro จะอยู่ประมาณหมื่น
ไม่มีอะไร
ถ้า Pro Max จะอยู่ราวๆ
ใช่มันหายากแล้วอ่ะมือสองมันจะเหลือก็น่าจะเหลือมือสองนะที่หาง่ายอ่ะ
มีแต่สั่งทำมาสั่งทำราคา
ไปดู
โอ้ยอยู่ดาดฟ้าเลย
เต็ม
นะครับไปดูตามอ่าพวก พวกที่มันใช้บัตรประชาชนซื้ออะ
อุ้ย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 
ร้านพวกนั้นอะ
หรอ
สองคนเลยเหรอเนี่ย
ถ้าตามช็อปอะไม่มี
อ๋อ
อืม
ทำไมยิงไม่โดนเลยเนี่ย
แต่ดูแล้วถ้าเป็นมือสองเงี้ยอุ๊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 ยเกมเหมือนจะโหลดถ้าเป็นมือสองน่าจะมีอยู่แหละ
ไอโฟน
เหมือนหลังจะมา
แต่เครื่องมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
มือสองไม่โอผมว่า ว่าไม่โอเคถ้าเป็น iPhone มือสองอะไม่ไม่ไม่เฟี้ยวเลย
ใช่ จริง รู้สึกว่าของข้างในโดนเปลี่ยนไปแล้วมั้ง
ใช่ เผลอๆแบตเหลือแม่งแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ ฟ้าผิด
ใช่
ออกมาข้างนอกละ
แน่ๆแหละถ้าแบตร้อยสมมติว่ามันเอามาขายแบตร้อยเปอร์เซ็นต์แม่งเปลี่ยนแบตแน่ไม่เอาของปลอมใส่
อ๋อ
มันเป็นแบบ
มาทุกคน
อ่า
เราวัดสุดอยู่แล้ว
พี่ผมมีไหมกว่า
ไอโฟนเป็นรุ่นนี้อยู่แล้วนี่รุ่น แบตเสื่อมง่าย
ใช่
จริง
เจ็ดมาแล้วนะ
สิบสิบเจ็ดเหรอ
เรียบร้อย
สิบเจ็ดไม่ชอบ
ใช่
แค่รู้ว่าแบบเสี่ยวก็ขาย
ข้างหลังมันว่ะ
อืมไม่มี
ขาย
แต่
skill heal เลยอะไรเนี่ย
เที่ยงครับ
รู้ไหมแก่
สิบเจ็ดไม่ค่อยชอบข้างหลังมันอ่ะชอบสิบหกอ่ะ
โอเคผมจะติมตรงนี้
มันเหมือนพวกไอ้นี่เลยอ่ะมันทำข้างหลังมาแบบพวก oppo vivo เลยอ่ะ
<laughs> ผมจะติมตรงนี้
อืม
ทำไปทำมาแล้วเหมือนพวก Android ไปแล้วนะรูปลักษณ์มันอะ
นึกว่ามันจะเป็นตัวนำเทรนโอ้โหมันไปก๊อปเขาเฉยเลย
กี่เราตายกันตรงไหนนะ
อืมสโคป
อืมเนาะ
เอ้ยไม่ใช่ดิโอ้ย
เอาเหรอ
โอ้ยโดนผี
เรานึกว่าเราตายกันตรงไหน
โอ้เสียดาย
เฮ้ยผี
ไปไหนแล้ว
ผีเข้ามาแล้วสามตัว
นายนายจะหนีเราทำไม
หรือว่าหกวะ
นายจะไปเสาชุบหรอ
โอ้ยสาม
มีรถมา
ไม่ใช่สามโอ้สามคนแล้วนี่
มีรถมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ ขับวนอยู่ขับวนอยู่
นายไปเสาชุบจริงด้วย
อ้อมไปฝั่งหลังแล้ว
เนี่ยคนนี้
ฝั่งหก
ไปเสาชุบอย่าลืมชุบ
สามตัวแล้วฝั่งหก
อุ้ยยังเจ็บเลยอุ้ยอุ้ยเนาะสวยเลย
รอแป๊บ
อ่ายังไม่หมดทีมเนี่ย
สวย
อะไรเดี๋ยว
เลยอะ
ผมลั่นก็ดิ
สวยจ้า
อุ้ยบนเขามี
วายเน่าวะ
อนุทินอะ
เอาบนเขาต่อ
วายเน่าวะวายวาย ไม่เลย เน่าวะ เน่าวะ
ไปไหนละ
แอนรถที
อ๋อตัวนี้น่าจะบอท
อนุทิน
บอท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  โอ้โห บอทปืนกล ผมว่าผมต้องไปหาเพื่อนแล้วแหละ
ใช่
ชีวิตใกล้หมดละ
เพราะมันอยู่คนเดียวนั่นน่ะ
แต่เกิดเหลืองใช้ได้เรื่อยใช่ไหม
ก็หัวใจหมดนะพี่หัวใจหมดก็หมดตอนนี้ skill solo ผมเวลสามหมดละ
เกือบเต็ม เกือบเต็ม ต้องหาของซ่อม
ไปหาเพื่อนดีกว่า หน่วงอะไรอ่ะผมโคตรหน่วงเลย หน่วงเหมือนคนมา โอ้เออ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  สะบัดสะบัด
มันมีกระสุนไหม
โอ้ยคนมาจริงด้วย
ไปซื้อดีกว่า
ไม่กลัวครับ
พี่ไม่เข้าวงกันเหรอพี่ ยังไงเนี่ย
อยู่ตรงไหนอะเพื่อนศพศพมันอะ มาซ้
โอเคผม
ไม่เห็นเลย
ผมรอเพื่อนตรงนี้ก็ได้ รอขอบวง
ไอ้ปืนอย่างเดียวไม่เห็นกระสุน
ำอ๋อเรารู้ละ มันเป็นของเราเอง <laughs>
ใครอะ
เอ้ยเอ๊ะ
เราเอากระสุนไปแต่ไม่เอา
เราเลือกกันยังอ่ะ ถ้ายังไม่เลือกน่าเลือกอีเวนต์นู้นนะจะไม่เข้า
ไปด้วยครับ เอาไปด้วยครับ
เข้าท่า น่าจะมีเลือก
ยังเรียกกันได้ใช่ไหม
มาเร็ว
มันเรียกได้อยู่นะถ้า
ตัดเถอะ
เรียกได้ถ้าอยู่คนละอีเวนต์น่ะ แล้วคลองคนละอีเวนต์
มาแล้ว ตึง
อุ๊ยเราหาทางออกไม่เจอ
ตึง ใส่กระสุนยัง ใส่กระสุนยัง
มาแล้ว
ใส่กระสุน ใส่กระสุน <laughs> สวยเลย
เพลินเลยเบอร์ เบอร์สี่เพลิน เข้าข้อจัด
สนุกอยู่คนเดียวเนี่ยตอนไหนเพื่อนจะเข้ามาในวงเนี่ย
อ้าว skill สี่ไม่ทำงานให้ด้วยนะ
ผมรอเพื่อนอยู่
กำลังไปแล้วครับ
เมื่อกี้เห็น ไม้กวาดขี่มาหน้าผมด้วยนะ นี่ไง อยู่ดาดฟ้าเลย เน็ตถึงไหมเนี่ย โอ้เน็ตไม่ถึงอะ เสียดายจัง เอายังไงดีเนี่ย ดันไปดีกว่า โดดไหม เฮ้ย ผมตาย โอ้โห เอ้ย
ขายทายเข็มด้วยนะ
ตอนไหนเพื่อนจะมา
เออไกลไปสองร้อยเมตร
ตรงนี้สามคนสี่คนเลยเนี่ย เล่นได้แล้ว สองคนพี่สองคน เมื่อกี้ได้ยินเสียง ทำไมได้ยินเสียงเท้าสามคนนะ นี่ไงวิ่งข้ามถนนไปแล้วเนี่ย ยิงฟรี พี่เห็นไหมเนี่ย พี่ <laughs> อีกนิดเดียว พี่ โอ้โห ยังไงเนี่ย อือ
เออโคตรแรดอ่ะ
ไม่นะ เพื่อนฉัน
แบบนั้นอะ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยไม่รู้ว่า
อ้าวแล้วคุณสี่หายไปไหนวะ
ระวังมัมมี่ไฟ มัมมี่ไฟมาด้านหลังพี่เบอร์สามอ่ะ นั่นน่ะมาแล้ว เราเล่นลูกซองเลยพี่ เอามัมมี่ไฟก่อนเลย เออ เม็ดเดียวเลย อื้อหือ อย่างเอา สวยครับ
มา
Watch out!
พูดแบบ
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
เฮ้ยไอ้
มันข้างบนมันยังไงได้อยู่นะ
เหี้ย
มันยังชุบตัวเองได้
ยังไง
ไม่เห็น
หามุมพี่หามุม
เฮ้ย
วิ่งมาแล้ว
มาแล้ว
โอ้โอ้โอ้ข้างบนยิง เอ้ยพี่อย่าตายวง
โอ้โหแล้วผมโดนแทน
ไปหลัง
อย่า <laughs> ตายวงแน่เลย
เออเรียบร้อย
โอ้โหเอ้
ลาก่อน
ย น็อกวงเลย เอามันไม่เห็นพี่พี่ พี่ชุบได้นะ แต่ชุบขึ้นก็ตายอ่ะ
ปวดให้อยู่ปวดให้อยู่ มันบินมันบิน
ไม่นะ <laughs>
เฮ้ยโดนเนตเจ็บแม่งเลย
โอ้โห ที่นี้ เอาผมอย่างเจ็บเลย ผมไม่รู้ว่าเขามี
จะวิ่งไปทางซ้าย
เอ็มจี ไง
แม่งก็บัง
ไม่งั้นผมก็กางกำแพงไปดันเขาละ นึกว่าจะเป็นพวก ยู เอ็ม พี อะไรเงี้ยทุกคน โอเค คลิปนี้ก็ลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็พลาดนิดหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไม่นะ <laughs> โห ทุกคน ยี่สิบสอง คิวเองอะ